อย่าหลงไปจริงจังอะไรให้มันมากนัก เพราะทุกอย่างมันไม่จริง มันไม่จีรังยั่งยืน เฉพาะในชาตินี้ชาติเดียวเราก็เป็นกันมาหลายอย่าง เป็นเด็กเป็นคนแก่เป็นคนเจ็บ สุดท้าย เราก็จะเป็นคนตายเหมือนเหมือนกันทุกคน ก็ความจริงของตัวกูมันก็มีเท่านี้แหละ เพราะฉะนั้นขอให้พัฒนาจิตพัฒนาใจ เอาศีลธรรมเข้าสู่จิตใจ เอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา ไปน้อมนำปฏิบัติ นั่นแหละมันจะเป็นประโยชน์ต่อจิตต่อใจของเรา ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ อัตตาตัวตนมีมากเท่าไหร่ก็ทุกข์มากเท่านั้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกใบนี้ไม่ใช่สิ่งอื่นใดหรอก ไม่ใช่จากภัยพิบัติไม่ใช่จากดินฟ้าอากาศ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือจิตใจของคนที่ขาดศีลขาดธรรมนี่แหละ โดยเฉพาะจิตใจของตัวเราเองนี่แหละระวังให้ดี ถ้าจิตใจมันไม่เห็นโทษ มันจะไม่ยอมสละไม่ยอมวางง่ายๆมันต้องอาศัยสติคือความระลึกรู้ กำกับดูแลรู้เท่าทันจิต ยิ่งสงสัยยิ่งคิดหาเหตุหาผล แท้ที่จริงแล้วคือความหลงตนเอง ถามตัวเองตอบตัวเอง หลงติดอยู่ในวังวนของความคิดไม่มีวันสิ้นสุด สุดท้ายก็คือมารผู้มีฤทธิ์ ก็คือความคิดของเรานี้เอง หากยังคิดอยู่มันก็อยู่กับปัจจุบันธรรมไม่ได้ วางความคิดได้เมื่อไหร่ปัจจุบันก็เกิดขึ้นได้ในบัดนั้นทันที ความตายมันไม่อาจน่ากลัวแต่ที่น่ากลัวคือ ไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้วไปไหน อะไรจะเป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริง อะไรคือสมบัติที่เป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริง พวกเรากำลังแสวงหาอะไรอยู่ ขอให้เราใคร่ครวญดู ความดีความชั่วความรักความชัง มันเป็นของปุถุชนที่เพลินในสุขในทุกข์ ส่วนอริยชน ย่อมเห็นอารมณ์ทั้งหลาย ล้วนมีพิษร้ายต่อจิตใจ ทางที่เราไม่เคยเดินมันก็ย่อมลำบากเป็นธรรมดา เรา